มองความเชื่อแบบไหน และทำไมจะต้องไปตรงป่าตรงเขา วัตถุประสงค์และคุณค่าให้กับเรื่องอะไร เนี่ย ถ้าคุณตั้งกรอบคำถามเพื่อวิจัยปั๊บ คุณจะเข้าใจปรัชญาหรือการผูกโยงของเขา และการตีความ การให้คุณค่า ให้ความหมาย แล้วคุณจะเห็นต้นน้ำ ป่าไม้กับวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ แล้วคุณจะเห็นเป้าประสงค์ในการขอ อาจจะเป็นฟ้าฝนหรือน้ำ มันก็เลยเกิดการประกอบสร้างบนมิติเหล่านี้นี่แหละ ดังนั้นคนตีความต้องเก่งมาก และต้องเข้าใจปรัชญาของวิญญาณนิยมนะ
ลึกซึ้ง
ไม่
ต้องเข้าใจอย่างลึกซึ้ง
มันเป็นนามธรรม ทุกอย่างมันเป็นนามธรรมหมดเลย
มันเป็นความลึกซึ้งที่มันจะมา
ถูกต้อง
มาว่ากะว่าอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้มันต้องเอามาจาก
ไม่ได้ มันต้องผ่านเจ้าตัวเขา มัน
ตัวจิตวิญญาณของเขาจริงๆ ว่าจริงๆ เขาไปไหว้อะไรจริงๆ
ถูก เพราะคนท้องถิ่นหรือเจ้าของวัฒนธรรมนั้นน่ะ เขาจะต้องไหว้อะไร ให้ความหมายอะไร เพื่ออะไร ประโยชน์อะไร ดังนั้นทุกอย่างสะท้อนจากระบบคิดของคนเหล่านั้น ไม่ใช่พวกเรา เราไปตีความไปศึกษา เขาจะเป็นคนให้ความหมายในเรื่องการนับถือของเขา ใช่ไหมฮะ ถ้าคุณเป็นชาวพุทธเนี่ย คุณปฏิบัติตามพุทธศาสนาหลักคิด คุณจะมีเป้าประสงค์ให้คุณค่าว่า เพื่อความพ้นทุกข์ เพื่อนิพพาน ดังนั้นทุกอย่างมันจะมีเป้าประสงค์และตรรกะของมันในแต่ละระบบความเชื่อ ดังนั้นคุณต้องเข้าให้ถึงระบบตัวนั้นของเขา แล้วคุณก็จะได้เข้าใจว่า อ๋อ สัญลักษณ์นี้มันเกิดจากระบบเหล่านี้ มันจะกลายเป็นองค์ความรู้ใหม่ที่ทำให้คุณเข้าใจว่า โอ้ อันนี้ป่า อันนี้ภูเขานะ อันนี้ลำธารนะ อันนี้คน อันนี้สัญลักษณ์อะไรในการประกอบสร้างเรื่องเรื่องหนึ่ง ผ่านเขาเรียกว่าการให้ความหมายสัญลักษณ์เหล่านี้ คุณจะได้องค์ความรู้ที่มันแปลกใหม่ และจะได้เข้าใจว่าทำไมชนเผ่ามายาจึงไปนับถือสามเหลี่ยม ชนเผ่านี้จึงเป็น อุ๊ย เต็มไปหมดเลยสัญลักษณ์บนโลกใบนี้ แต่มาดูว่าเขาให้ความหมายอะไรในสัญลักษณ์ของเขาเหล่านั้น มันคือปรัชญาโลกและจักรวาลทัศน์ของเขาแบบไหน นี่คือมันเป็นการมองโลก การตีความโลก และตีความชีวิตของพวกเขา การมองผ่านเลนส์พวกเขา โอ้ เขาเชื่ออย่างนี้นะ อันนี้มีคุณมีโทษ ส่งผลต่อเนี่ย ทำอย่างเงี้ยได้อย่างนี้นะ เขาจึงเป็นการให้ประกอบการให้คุณค่ากับเรื่องเหล่านี้ มันจะเป็นเขาเรียกว่าจักรวาลทัศน์ของคนชาติพันธุ์เหล่านั้นที่เขาให้ ค่ะ มันจึงกลายมาเป็นระบบธรรมเนียมสัญลักษณ์ประเพณีต่าง
ๆ ในปัจจุบัน
ค่ะ มันเป็น
ดังนั้นเมื่อเราต้องการอะไรเราก็ต้องไปสืบสาวราวเรื่องเอา
มันเป็นลักษณะศาสตร์อย่างเงี้ย มันจึงเป็นศาสตร์ที่เรียกว่ามนุษยวิทยา มันคือการศึกษาระบบความ